สวัสดีครับ มีข่าวดีล่าสุดสำหรับท่านที่ต้องการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในรอบเก็บตก รวมถึงโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สอง ซึ่งล่าสุดโดยกระทรวงการคลังนะครับ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี หกสาม โครงการคนละครึ่งนั้นมีผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการอนุมัติและใช้สิทธิ์ไปแล้วประมาณ เก้าล้านสี่แสนกว่าคนนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าอีก ห้าแสนกว่าคนยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ โดยตามกฎกติกาของโครงการคนละครึ่งนะครับ คนที่ลงทะเบียนผ่านแล้วต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน สิบสี่ วันแรก จึงจะได้สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง ยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม หากว่าท่านได้รับสิทธิ์และไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันแรกนะครับ ไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยอย่างน้อยหนึ่งครั้งเนี่ย ก็จะถูกตัดสิทธิ์ ซึ่งสิทธิ์ที่ถูกตัดนี่แหละนะครับ ทางกระทรวงการคลังก็จะนำไปรวบรวมและเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งในรอบเก็บตก ก่อนหน้านี้ก็จัดไปแล้วสองครั้งนะครับ ก็เต็มอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ก็กำลังรอการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งรอบเก็บตกในรอบที่สาม ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะเปิดในเร็วๆนี้ หากว่ามีผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์เป็นจำนวนมากนะครับ ยังไงท่านก็ต้องรอฟังข่าวจากกระทรวงการคลัง สำหรับข้อมูลล่าสุดนะครับ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งก็มีประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ร้านค้าแล้ว และยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศนะครับ ซึ่งร้านค้าที่ต้องการเข้าร่วมโครงการก็สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทย ในส่วนของการใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยมีการใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งเนี่ยทำให้มีเงินหมุนเวียนไปแล้วกว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยก็นับพันล้านบาท ก็ถือว่าช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในระดับท้องถิ่นและเศรษฐกิจในเมืองได้เป็นอย่างดี ซึ่งแน่นอนว่าจังหวัดที่มีการใช้จ่ายมากที่สุดนะครับ ก็คือกรุงเทพมหานคร แล้วก็ตามหัวเมืองใหญ่ๆในพื้นที่ต่างจังหวัด ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะครับ ข่าวล่าสุดณตอนนี้นั้นก็อาจจะมีการเปิดลงทะเบียนในช่วงใกล้หรือว่าในช่วงหลังปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ และก็มีแนวโน้มว่าคนที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งในเฟสที่หนึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ต่อในเฟสที่สองนะครับแต่ว่าท่านต้องใช้สิทธิ์ให้ครบ สามพัน บาทภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เสียก่อน ถึงจะมีสิทธิ์ขอใช้สิทธิ์ต่อในเฟสที่สองหลังปีใหม่ หกสี่ เป็นต้นไป ส่วนคนที่เคยลงทะเบียนผ่านในเฟสที่หนึ่งและถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันแรก รวมถึงผู้ที่ยังลงทะเบียนไม่สำเร็จซึ่งค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าคนละครึ่งเฟสสองอาจจะมีการเพิ่มจำนวนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับซึ่งก็จะมีโอกาสลงทะเบียนกันได้มากขึ้นนะครับรวมถึงอาจจะมีการ ผ่อนผันหรือว่าผ่อนปลนในส่วนของหลักเกณฑ์ของผู้ที่จะลงทะเบียนจากนี้อีกมากน้อยแค่ไหนนะครับยังไงเนี่ยภายในเดือนธันวาคมนี้น่าจะมีการประกาศให้ทราบอย่างชัดเจนครับ ขณะเดียวกันก็ฝากเตือนไปยังร้านค้าต่างๆนะครับซึ่งบางร้านนะครับเป็นส่วนน้อยนะครับที่มีการใช้ช่องว่างของโครงการคนละครึ่งนะครับในการตักตวงผลประโยชน์นะครับตอนนี้ทางหน่วยงานของภาคราชการทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับก็กำลัง